สวัสดีครับ วันนี้กับช่องเดี๋ยวเกมเมอร์กันนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาพารีวิว บ้าน รถบ้านนะครับทุกคน อันนี้มันไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นบ้านหลังเก่านะครับทุกคน และทุกคนอาจจะสังเกตว่าผมทำทางเดินใหม่แล้วนะครับ นี่ มัน speed ขึ้นกว่าเดิม นั่นรถบ้านทุกคนข้างหน้าเลย แหลกมาก นั่นนี่ทุกคน รถบ้าน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมารีวิวที่ห้องนอน อันนี้ก็คือห้องนอนนะครับทุกคน นะทุกคน ค่อนข้างดีเลยนะครับ มีที่เก็บของตรงนี้ ปึ๊บ เปิดไฟได้แล้วก็ปิดแค่นั้นแหละ มีที่ enchant ด้วยนะครับทุกคน ที่นอนปึ๊บ นอนปึ๊บก็สบายทีเดียวเลย นี่ทุกคนเหมาะสำหรับการเอาชีวิตรอดมาก ถ้าใครอยากสร้างตามก็ได้นะครับทุกคน แต่ว่าลองไปคิดเอาเองนะครับทุกคน ผมไม่รับประกัน วาย ต่อไปสุดท้ายก็คือห้องครัว คลิปสั้นนิดนึง อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับทุกคน มันก็แค่เป็นแบบว่าทำให้ไฟมันสูงขึ้นนะครับทุกคน จะมีกล่อง craft มีเตาเผา มีเตาเผาแบบรวดเร็ว เตาเผาเหล็กอะทุกคน มันจะแบบนี้ แล้วก็มี smoker มีกล่องนะครับ แล้วก็มีชุดเกราะ netherite เปิดไฟได้เหมือนเดิมนะครับทุกคน ไปดูลักษณะภายนอกกัน และนี่ก็คือภายนอกนะครับทุกคน อันนี้หลังรถนะครับทุกคน ค่อนข้างดี เออ อะไรอะ อ๋อ ชนกระบองเพชร นี่ก็คือตัวรถบ้านนะครับทุกคน ข้างหน้าจะเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นที่ตั้งนะครับทุกคน น่าสนใจ อันที่มันมีควันก็คือผมทำไว้เพื่อแบบว่าเหมือนกับว่าอาหารกำลังปรุงอยู่นะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวไปเปิดไฟในรถกันดีกว่านะครับทุกคน ไอ้ที่ไฟสว่างก็คือมันมาจากแคมป์ไฟนะครับทุกคน มันทะลุได้ เปิดไฟ แล้วถ้าใครชอบ shader อันนี้ก็เพราะว่าอันนี้ผมก็ใส่ shader อันนี้มานานแล้วด้วยนะคะทุกคน แต่ถ้าใครอยากใส่ shader อันนี้แล้วแบบว่าอยากแบบว่า อะไรอะ แบบว่าอยากให้มันสวยอะก็คือต้องเปิดความสว่างในเกมนะครับ ทุกคน ไม่ใช่ในโทรศัพท์นะครับ ปรับ brightness ให้มัน 100 ไปเลยนะครับทุกคน สีมันก็จะค่อนข้างดีเลยนะครับทุกคน เออ อ๋อ โอเค เวลเด้ง งั้นก็มีเท่านี้นะครับ กับรถบ้านที่หรูหราและทันสมัยและกระทัดรัดมากที่สุดในโลก โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคน เย้